สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารีวิวออดิบด่างนะครับผม ออดิบด่างที่เอามาไว้ที่บ้านตอนนั้นครับมันเป็น ด่างประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยอ่า ออกลูกมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นด่างประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนครับดู ลูกของออดิบด่างที่อ่าได้ผลผลิตตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับผมไปไปดูกันเลยครับผม ครับนี่ก็เป็นออดิบต้นแม่ที่เราเอามาลงไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็ ยาวพอสมควรครับสามารถเอาไปแกงกินได้แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราดูลูกๆของ ออดิบด่างต้นนี้กันนะครับนี่ครับเขาจะออกข้างๆบริเวณลำต้น ถือว่าออกค่อนข้างไกลนะครับเพราะว่ายาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่เป็นต้นลูกที่เขาออกมานะครับ ก็จะด่าง ด่างขาวเลยนะครับผมออกมาเป็นด่างขาวแล้วก็มีต้นเล็กๆนะครับอยู่ข้างใต้เนี่ยฮะ ค่อนข้างถือว่าให้ลูกด่าง เยอะพอสมควรนะครับนี่ฮะนี่ก็ใช่นะครับผมนี่แถวๆนี้ใช่หมดเลยนะครับ นี่ตรงขอบมีขอบขาวแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีต้นเล็กๆที่เป็นสีขาวนะครับ แถวๆนี้ออกเยอะมากๆนะครับผมไม่ได้มาดูนานหลังจากที่มันเป็นหน้าฝนผ่านไปนะครับผมก็ไม่ค่อยได้กลับมาดู พอดีมีโอกาสกลับมาดูที่บ้าน ของภรรยานะครับก็เลย พาเพื่อนๆมาอัปเดตหน่อยครับนี่ฮะดูครับตรง ตรงตรงไหล่เขานะครับเอ้ยไม่ใช่ตรง ตรงหน่อเขานะครับเนี่ยเพื่อนๆดูครับ เป็นสีขาวเลยนะครับเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเสถียรนะครับ ออดิบด่างต้นนี้ให้ลูกค่อนข้างเสถียรมากครับดูครับ รับรองได้เลยว่า ด่างทุกต้นนะครับทุก หน่อที่ออกมานะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจก็ลอง สอบถามเข้ามาได้นะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะ เอามารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะค่อนข้างออกเยอะพอสมควรนะครับนี่ครับ แต่ก่อนนี่ราคาก็ค่อนข้าง แรงครับถือว่าแรงพอสมควรครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาจะอยู่ประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ถือว่า ด่างทุกต้น เลยนะครับผม ไม่ว่าต้นเล็กต้นน้อยก็ด่างเนี่ยขนาดต้นเล็กๆนะครับ เพื่อนๆที่พี่ดูครับก็ยังมีความด่างตรง ตรงขอบใบเขานะครับ นี่ ก็ถือว่า ให้ผลผลิต ดีพอสมควรนะครับผม ครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนจำที่ผม เคยใครที่ติดตามผมนะครับ จะจำได้ว่าผมเคยไปถ่ายเกี่ยวกับ เอื้องจุมออนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูพอดีผมกลับมาแล้วมาเจอนะครับ ตอนแรกคิดว่า ไม่มีด่างแล้วก็เลยเอา วางไว้ตามแถวๆบ้านนะครับ แต่วันนี้เขา มีเปอร์เซ็นต์ที่จะด่างให้เราได้เห็นนะครับ ว่าเอื้องจุมออนที่ผมเอามาเนี่ย ค่ะพอดีผมไปหาพี่คนนั้นที่เขามีเอื้องจุมออนใช่ไหมครับ แล้วเขาแบ่งให้เรามาแค่ประมาณต้นหนึ่งนะครับ เอามาลุ้นเอาว่าจะด่างไหมครับผม แต่ว่าวันนี้มีเปอร์เซ็นต์ให้เราดีใจ ว่ามีความด่างนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูครับผม อ่ะนี่ครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเอื้องจุมออนนะครับ ที่ผมได้มาจาก พี่ไม่แน่ใจว่าจำชื่อว่า เอ่อพี่อั๋นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าจำชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นเอื้องจุมออนที่เขา ให้ พวกผมมาตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ความด่างของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าได้ลุ้นพอสมควรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว เวลาเขาโตมาเนี่ยจะด่าง ทุกใบไหม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับเอื้องจุมออนต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ใบแรกเขาน่ะยังไม่มีความด่างนะครับ ใบเล็กๆนะครับ แต่ว่าใบที่สองก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่ว่าใบที่สามนี่เริ่มเริ่มออกอาการให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า ค่อนข้างมีความด่าง พอสมควรนะครับ ถือว่า ได้ลุ้นอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยว ค่อยๆลุ้นไปเรื่อยๆทีละใบครับ นี่ครับที่อ่าอันนี้ก็เป็น เผือกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ไม่มีความด่างครับ ก็ถือว่า อันนี้เป็นเผือกธรรมดานะครับ ที่เอามารวมๆกันแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าเอื้องจุมออนที่เอามานะก็เอามาทิ้งไว้เหมือนกัน แต่พอดีเขามีความ หลุดด่างออกมาตรงใบที่สามครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันใบที่สี่ว่าเขาจะด่างเพิ่มหรือเปล่านะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ อ่าเลมอนลามนะครับผมที่เอามาลงรวมๆไว้แบบไม่ต้องดูแลนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนเพื่อนๆสังเกตดูไหมครับว่าเวลา อ่าวัชพืชหรือว่าเนี่ยฮะไม้ป่าไม้ประดับพวกเนี้ยเวลาเราเอามาดูแลดีๆอ่ะเขาไม่ค่อย สวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเวลาเราเอาทิ้งๆขว้างๆอ่ะรู้สึกว่าเขาจะออกดีนะครับ แล้วก็ เหมือนว่าอืม จะสวยงามตามธรรมชาติด้วยนะครับ แบบไม่ต้องมีคนดูแลนะฮะพอ เรามาดูแลจริงๆจังๆแล้วมัน เหมือนมัน ไม่ค่อยสวยครับเนี่ยเพื่อนๆดูครับ โคตรสวยเลยนะครับ บอกเลยว่าใบสวยใบใหญ่มากแล้วก็นี่ฮะพอดีเอาทิ้งไว้ตามข้างบ้านเนี่ยฮะ เขาก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ นี่ออดิบด่างที่ผมนำมาเสนอวันนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาด่างแค่ เป็นอ่ามิ้นท์ใช่ไหมครับเนี่ยครับ ด่างมิ้นท์ก็คือด่างสี ออกเขียวๆอ่อนๆหน่อยเหมือนเหมือนหยกนะครับ แล้วโคนต้นเดี๋ยวเรามาดูโคนต้นกันครับ โคนต้นนี่ก็จะเอ่อ ก็มีความด่างนิดหน่อยนะครับ แต่ ลูกๆเขาก็ ด่างประมาณเนี้ยนะฮะ แต่ไม่คิดว่าที่เขา ออกลูก ที่เลื้อยมาข้างๆเนี่ย จะด่างเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับเนี่ยดูครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆทุกคนมารีวิว หรืออัปเดตต้นไม้ที่เราเอามาลงไว้นะครับ ที่สวนหน้าบ้านนะครับผม ก็ได้ผลผลิตค่อนข้าง เป็นที่น่าพอใจพอสมควรนะครับ ก็มีไม้ด่างหลายชนิดที่เอามาลงทิ้งไว้ แล้วก็เขาก็ค่อนข้าง ที่ไม่ด่างก็กลับมาด่าง หรือว่าที่ด่างอยู่แล้วก็ด่างยิ่งขึ้นไปนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม แค่พาเพื่อนๆมาดูแล้วก็มารับชม ต้น ออดิบด่างหรือว่า ตูนด่างที่เอามาลงไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามีอะไรสนใจเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูและไปรับชมกันอีกผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วผมดีครับ